ประมาณ 800 เมตร ตรงข้ามกับไทยวัสดุเปิดบริการ 8 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มทุกวัน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เฮียชาคริตโทร 062-653-2649 หรือผู้จัดการอำพลโทร 065-742-2894 นึกถึงสูตรคิดถึงเรา สูตรสาคร สูตรผู้พัฒนาบุคลิกภาพ ปรับปรุงใหม่ สวยสดใสกว่าเดิม สูตรสาครหรือสูตรชาคริตเดิมฉลองครบรอบ 20 ปีลดราคาสินค้าทุกชิ้นทุกรายการตั้งแต่ 20-80% สูตรสาครบริการตัดและให้เช่าชุดสูทชุดเครื่องแบบปกติขาว ชุดกากี สูทแฟชั่นทุกแบบทุกสไตล์ คุณภาพดี ครบไซส์สภาพใหม่ ดีไซน์ทันสมัยราคาไม่แพง สูตรสาครหรือสูตรชาคริตเดิมอยู่เลยโลตัสสุพรรณไปประมาณ 800 เมตร ตรงข้ามกับไทยวัสดุเปิดบริการ 8 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มทุกวัน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เฮียชาคริตโทร 062-653-2649 หรือผู้จัดการอำพลโทร 065-742-2894 นึกถึงสูตรคิดถึงเรา สูตรสาคร สูตรผู้พัฒนาบุคลิกภาพ